เฮ้ยโจมึงรอพวกกูนานปะ
ไม่นานไอ้เหี้ยห้องกูปล่อยก่อนพวกมึงไม่นานไอ้เหี้ยเนี่ยกูมานั่งเลสาวอยู่เนี่ย
มีใครจำแจ่มบ้างปะ
ถ้าพูดถึงในคณะเราอะกูว่ามีนะเว้ยเหี้ย คนเนี้ยเด็ดมากไอ้เหี้ยแต่งตัวล่อแหลมทุกวันเลยสัส
อ๋อคนนั้นปะคนที่ชื่อนาเดียปะ
เออคนนี้แหละแต่กูไม่เคยเห็นหน้านะไอ้เหี้ยเหมือนจะอยู่ sec เดียวกับพวกมึงอะ
คนนี้กูว่า ไม่ใช่
ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่แต่งตัวแบบนี้แน่นอนอ่ะ
คนนี้แต่งตัวเหมือนยายกูเลยไอ้เหี้ย
นี่กูว่าคนนี้ไอ้สัตว์
เออใช่เหี้ย
เออใช่ใช่
คนนี้แหละ
คนนี้แหละคนนี้แหละ
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรสั้นเลยว่ะ
โคตรแจ่ม
ไปปั๊บไปหา contact ไอ้นั่นมาดิ
เออได้เดี๋ยวกูลองถามเพื่อนให้
เนี่ยมึงหามาได้แล้วก็เอารูปลงกลุ่มเลยนะ
เออได้ได้
กลุ่มอะไรวะ
เอาไอ้เหี้ย
กลุ่มเหรอเราไง ยังไม่เข้าเหรอ
ไหนๆก็มึงเชิญกูหน่อยดิไอ้เหี้ยนี่
เนี่ยกูเชิญมึงไปแล้วไอ้สัส
มีของดีไม่บอกเลยเหี้ย้
โอ ยเหี้ยกูพวกกูส่งกันไปหลายคนแล้ว
เออ อ๋อโอเค งั้นถ้าสมมติว่าพวกมึงหา contact ได้แล้วอ่ะส่งรูปลงกลุ่มนะโอเคปะ
เออได้
เจอกันเจอกัน
ของดีงี้พลาดได้ไง
พี่ เธอ ทำไมน่ารักจังอ่ะ
เฮียมึงก็พูดอย่างนี้เลยเหรอไอ้สัสแซวเขาแรงเกิน
โอ้
เออไปชั้นไหนเหรอ
ตอนฉันรักเธอเปล่า
เธอเรียนห้องไหนอ่ะห้องเราหรือเปล่า เออ
เออ เชี่ยคนนี้ดีกว่าที่เขาบอกว่าเด็ด หาลงกลุ่มดีกว่า
นี่มันคนนี้นี่หว่าเพื่อน
เออเฮียเนี่ยน้องนาเดียคนสวยนี่หว่า
ไปไหนเนี่ยวันนี้ใส่สั้นเชียวนะ
อืม
ไปไหนไปไหน
ไปกับพวกเราเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเปลี่ยนเป็นใครวะ
เราถ่ายไปหมดแล้วนะพวกแกโดนแขวนลงในทวิตเตอร์แน่เราจะ
เอา ไอ้เชี่ยมึงว่าพวกแม่งตามเรามาอยู่ปะวะ
เชี่ยแต่ตอนนี้ชิบหายแล้วไอ้เชี่ยแม่งถ่ายหน้าพวกเราไว้เชี่ย
เสียงอะไรวะ
เชี่ยที แม่งแฉเราลงโซเชียลเว้ยไอ้เหี้ย บอกแล้วใช่ไหมไอ้เหี้ยว่าอย่าถ่ายไอ้สัตว์มึงแม่งหาเรื่องกู
โอ้ มึงอ่ะ มึงเป็นตัวเริ่มเลย
ไอ้เหี้ย ไม่ไอ้เหี้ยมึงก็แหละไอ้สัตว์
ไอ้เชี่ยมึงอ่ะตัวเริ่มไอ้สัตว์มึงอ่ะ
มึงอะไอ้เหี้ยอะไรมึงไอ้เหี้ยอะไร
เชี่ยวันนี้เรียนหนักว่ะไอ้เหี้ย
กูเนี่ยกูเลยตาม ยังพูดไม่ เชี่ยแม่งตามมาเหรอวะ